ก็โอเคครับคนดูก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอน ACTIVATED แอปแพนด้า นะครับ ก็อย่างแรกนะครับแอปที่เราต้องมีเนี่ยนะครับแอปนี้นะครับ เนี่ยไปโหลดมานะ ไม่ได้ซื้อ <laughs> ใน Play Store ก็มีนะครับทุกคน แล้วก็เราต้องมี OTG นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย OTG นี่อะไรเนี่ย3หัวนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปตรงกลางนะครับ ถ้าไม่มี3หัวนะมีหัวเดียวก็เสียบเข้าไปเลย ก็นี่นะครับสายชาร์จ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เล่นแอปแพนด้านะครับอุ้ยเครื่องนี้จะเป็นแอปแพนด้านะครับ เครื่องที่ผมถ่ายจะเป็นเครื่องใส่โค้ดนะครับ โค้ด ACTIVATED ก็แล้วก็ เข้ามา เอ้ย เดี๋ยวคนดูเนี่ย เสียบไอ้สายชาร์จเนี่ยเข้าเครื่องที่ จะเล่นแอปแพนด้านะครับ แล้วก็ไอ้หัว OTG ที่เสียบเข้าเครื่องเรานะครับ คนดู เครื่องที่จะใส่โค้ดนะครับ ก็มาครับ เข้าตั้งค่าเลย ผมจะสอนนะครับ แฮม สำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับ เครื่องเดียวก็ผมสอนแล้วนะ เข้าไปดูเอานะ ในช่อง ก็เปิดOTG นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ย โอ้ มันเข้าแอปเลยว่ะคนดู มันเก่งจังวะ เอ้ย นี่ไง ได้เลย เอ้ย ไม่ใช่นะครับ น่าจะได้นะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนั้นก็น่าจะได้นะ นี่ถ้าขึ้นตัวนี้มันจะได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้น คนดูผมตกใจหมดเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยถ้าใครขึ้นตัวนี้มันได้นะครับ เราก็ใส่โค้ดไปเลยนะเนี่ยกดตรงเนี้ย แล้วก็ใส่โค้ดได้เลย เดี๋ยวผมจะสอนสำหรับใครที่มันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าอีกเครื่องที่2ให้ดู ถ้ามันขึ้นทั้ง2เครื่องเดี๋ยวทุกคนโหลดมา2เครื่องนะ เดี๋ยวผมขอลองเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้มันจะขึ้นไหมอะ นี่เครื่องนี้มันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมขึ้นจอให้ดู ข้างๆเนี่ย ก็มันไม่ขึ้นนะครับ ก็ถ้าจะทำ2เครื่องนะครับ แบบว่าซ้ำ2เครื่องแล้วก็ไปทำเครื่องเดียวครับ รู้จักปะทำแล้วมันหลุดอะแล้วก็ไปทำเครื่องเดียวได้อะทุกคนเข้าใจไหมครับ ก็ผมจะสอนนะครับ ก็งงๆก็ขออภัยนะครับ กดเข้ามานี่นะครับ แล้วก็นี่พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เปิดนี่นะครับ ทุกคนน่าจะเปิดเป็นนะผมว่า แล้วก็นี่ แล้วก็อะไรวะ เขียนไว้ Wi-Fi ครับ เปิดให้หมดเลยนะที่มันเขียนไว้ Wi-Fi อะ นี่ของผมมีแค่นี้แหละ แล้วก็เปิดอีกเครื่องนะครับ แล้วก็เราต้องเชื่อม Wi-Fi เดียวกันด้วยนะครับทุกคน มันจะทำได้ ถ้าใครทำแล้วหลุดมันจะทำได้เครื่องเดียวนะครับ ถ้าทำแบบที่ผมสอน หรือจะทำ2เครื่องแบบว่าไม่ต้องเปิดอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้เลยเมื่อกี้ มันมีให้ใส่โค้ดแล้ว เดี๋ยวผมขอเปิดอีกเครื่องแป๊บนึง เปิดยังวะ อ๋อผมเปิดหมดแล้วนี่มาในเครื่องนี้ โอเคนะครับทุกคน ก็เข้ามาในแอปเลยนะ แอปมันอยู่ไหนวะ แอปมันอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว อุตส่าห์ไปขโมยโทรศัพท์น้องมันเลยนะเนี่ยทุกคน เอ้า แล้วทำไมไม่ขึ้นครับเนี่ย แป๊บนึงนะ เราต้องกดตัวนี้คนดู นี่ไง มันขึ้นแล้ว อีกเครื่องนึงมันขึ้นแล้ว นี่ขึ้นทั้งสองเครื่องแล้วคนดูดูดิ นี่นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดไปเลยนะเนี่ย เนี่ยใส่โค้ดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวผมไปให้ดู นี่เข้าแอปแพนด้าไปนะครับ มันจะ activate ติดนะครับทุกคน อันนี้เครื่องนี้ยังไม่ทำนะเนี่ยดูเนี่ย เดี๋ยวรอดูมันจะขึ้นมานะ เอ้าผมกดผิดคนดู เดี๋ยวรอดู นี่เนี่ยขึ้นมาแล้วคนดู เนี่ยเห็นไหม มันก็จะ activate ติดนะครับ สมมุติว่าเวลาถอดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองถอดไอ้สาย OTG ออกนะ เนี่ยถอดสมมุติว่ามันหลุดนะครับ ทุกคน ผมจะสอนนะ ดูเครื่องนี้นะ นี่ถ้ามันหลุดนะครับ เข้าแอปนี้มานะครับ เนี่ยไอ <laughs> อันที่ผมบอกมันจะอยู่นะครับ เราก็กดเข้ามาเลยใส่โค้ด แล้วเราก็ใส่โค้ดไปเลยนะเนี่ยใส่โค้ดไปเลย มันก็จะ นี่ไง มันจะได้แล้วเห็นไหมแล้วเราก็เข้าแอป เข้าแอปแพนด้าเลยนะครับ เนี่ยมันจะ activate ติดให้เลยนะครับ ถ้ามันหลุดนะ ถ้าใครไม่หลุดก็ดีไปนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน ไม่มีอะไรมาก ก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สอนไม่เข้าใจก็ ทักถามได้นะครับเฟซอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เจอกันนะครับ กดไลค์ด้วย กดติดตามด้วยก็ดีนะครับ